ฮะ
แม่งัวก็เจ็ดร้อยแล้ว
โอ้ตัวเมียก็เจ็ดร้อยแล้ว ตัวแรกตัวผู้นี่ตันกว่า ตัวใหญ่
ฮะไอ้แม่ แม่ไอ้แม่งัวเนี่ยเจ็ดสิบ
เออ
แม่งัวเนี่ยเจ็ดสิบโล
โอ้
ถ้าทับแล้วนะอ้วนๆนะนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไปนับกระดูกอะ
ไหนไอ้ตัวขาวที่ว่าจะออกมาป่ะ
หนา
ตัวที่ว่าจะออกยืนฝั่งนู้น
ยังนี่ยังไม่ถึงกำหนด
โอ้ มีห่วงกินด้วยฮะ
เพราะว่าแม่มันไม่ได้กินยาจนห่วงลูกมัน
เออ แต่น้ำนมก็ออกดี
โอ้โหน้ำนมไม่ต้องกลัวเดี๋ยวอาทิตย์เดียวเดี๋ยวรู้เรื่องเลย
ครับ
อาทิตย์เดียวจะปึ๊กเลย
มันกินกี่เดือนกินนมกี่เดือน
ก็ แม่มันให้กินจน มันทับแล้วแล้วก็ท้องไว้สามเดือน
สามเดือนโอ้ ถือว่าให้กินนานนะ
จนกว่าลูกข้างในมันขนเริ่มออกแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ จะให้ไม่ให้ลูกกินแหละ พอตอนมัน
ถือว่าให้กินนาน
พอตอนมันกระแทกน่ะขนลูกมันที่อยู่ข้างในในตัวมันน่ะมันแทง
อ๋อ
มันจะไม่ให้กินแหละ
พอสามเดือนปุ๊บมันไม่ให้กินแล้ว
จะไม่ให้กินแหละ
มันจะรู้รู้ตัวอัตโนมัติเลย
เฮ้ยไปตรงนู้นตรงนู้นไม่ได้
เอาไปไล่ทุ่งจะไม่ได้อุ้มกลับเหรอ <laughs> ร้อนแดด
นี่นอนตรงนี้ลูก
โอ้ตามเลยตามลูกเลย
นอนตรงนี้ลูก ดื้อเลยดิ
เออ ตัวนี้ก็ท้องเหรอ
นะ
เนี่ย
ยังชุดนี้ยังไม่ได้ทับ
อ๋อ นึกว่าท้อง
ทับก็ทับพร้อมกันมันไปนอนไม่ได้เดี๋ยวพวกกัน
แม่แม่มันออกทรงแปลกๆเหมือนวัวทางใต้แฮะ ว่าป่ะ
เหมือนวัวชน
เออเหมือนวัวชนผมว่าดูเขาดู ดูขนตาดูอะไรเหมือนวัวชนทางภาคใต้
เหมือนวัวชนแต่ไม่ใช่อ่ะ
แต่ไม่ใช่นะ
บามันบามันงัว
อ๋อ
เขาเรียกถ้าถ้าถ้าหน้าพื้นก็เราก็เรียกงัวไทย
ครับ
ไทยใหญ่
ผสมไหม
ไม่ผสม
อ๋อ
ไทยอะไทยใหญ่ มันมีไทยใหญ่ไทยเล็กมี
นี่วัวไทยใหญ่
อ่าไทยเล็กก็คืองัวแกบ
ครับ
เนี่ยคือไทยใหญ่เต็มตัว
ผมดูขนตามันออกน้ำตาลน้ำตาลมันยังไงก็ไม่รู้หน้าเนอะเขามันเหมือนวัวชนภาคใต้ แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
บามันบามันไทยใหญ่ อืม
เนี่ยบามันแท้
ของแท้เลยนะ
แท้เลยโน่นนะลูกมันดูหู
ครับ แต่ดูทรงดี
ลูกมันเนี่ยหูติดแม่มันนะชัด
นะเหมือนเลยเนาะ
ไม่ไม่ไปทางพ่อมันไปทางแม่มัน
อืม
แม่มันเลือดมันดีกว่า
เออ
นี่อย่างนี้ถึงจะเรียกลูกผสม เนี่ยลูกผสม
ถ้ารุ่นลูกนี่เรียกลูกผสมแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยเลย
อ๋อไอตัวขาวนี่นะ
อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างชุดเนี้ยผสมทั้งนั้นเนี่ย
อืม ไอพวกที่หัวไม่มีเขานี่แหละ
อ่า
อืม
ผสมทั้งนั้น
ถ้าผสมจะเป็นแบบนี้
นี่นี่อย่างประมาณนี่นี่เนี่ยเนี่ยอย่างประมาณไอ้นน
ครับ น่ะไปแล้วจะไปกินน้ำป่ะ
ไม่อะจะไปหาจำจุรีกิน
เออหาจับตุลีกิน
นน
ปล่อยไม่ได้เลย
นน
สัตว์เศรษฐกิจสัตว์เศรษฐกิจครับผม เลี้ยงง่ายจริงเลย